เครื่องตีน้ำสี่ใบพัดไฟบ้านแพดเดิลโฮม หนึ่งจุดห้า แรงม้า ใช้ไฟฟ้า หนึ่ง เฟส สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เร็วแรงทะลุออกซิเจน Happy Farm ขอแนะนำเครื่องตีน้ำบำบัดคุณภาพน้ำสำหรับครัวเรือน แบบใช้ไฟบ้านได้ ขนาดกำลังดี ตีน้ำด้วยใบพัด สี่ ใบ มอเตอร์ เอ ซี หนึ่งจุดห้า แรงม้า หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ ประหยัดไฟ รูปทรงทันสมัย ทำจากวัสดุคุณภาพทนทาน ติดตั้งง่ายในทุกพื้นที่ แบบวิถีบ้านเรือนไทย แม่น้ำ คูคลอง ท้ายสวน หลังบ้าน Happy Farm แพดเดิลโฮม มีบริการจัดส่งทั่วประเทศ สอบถามโทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ สอง ห้า ห้า สี่ สี่ เติบโตเข้มแข็งเกิดผลดี ต้อง Happy Farm